มารู้จักประโยชน์ของแตงกวากันเลยค่ะ ประโยชน์ของแตงกวาค่ะ แตงกวา มีน้ำเป็นองค์ประกอบถึงร้อยละเก้าสิบหก จึงมีคุณสมบัติแก้กระหาย และเพิ่มความชุ่มชื้น และช่วยการกำจัดของเสียตกค้างในร่างกายค่ะ นอกจากนี้ แตงกวา มีสารอาหารที่มีประโยชน์ได้แก่ วิตามินซี กรดคาเฟอิก กรดทั้งสองนี้ป้องกันการสะสมน้ำเกินจำเป็นในร่างกายค่ะ เปลือกแตงกวา มีกากใยอาหาร และแร่ธาตุจำเป็นเช่น ซิลิก้า โพแทสเซียม โมลิบดีนัม แมงกานีส และแมกนีเซียมค่ะ ซิลิก้า เป็นแร่ธาตุที่เสริมความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ กระดูกอ่อน เส้นเอ็น และกระดูกค่ะ ปริมาณเส้นใย ธาตุโพแทสเซียม และแมงกานีสในเปลือกแตงกวา ช่วยควบคุมความดันเลือด และความสมดุลของสารอาหารในร่างกาย ธาตุแมกนีเซียม ช่วยเสริมการทำงานของระบบประสาทกล้ามเนื้อ และระบบการหมุนเวียนเลือด เส้นใยอาหาร ควบคุมระดับคอเลสเตอรอล และช่วยระบบขับถ่าย โดยมีพลังงานต่ำ เหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักค่ะ แตงกวาเป็นผักที่เหมาะกับการกินยามอากาศร้อน เพราะ ลดความร้อนและช่วยให้ร่างกายสดชื่น มีสารฟีนอลทำหน้าที่ต้านปฏิกิริยาออกซิเดชัน นอกจากนี้น้ำแตงกวายังมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ แก้ไข้ ลดอาการนอนไม่หลับ ลดกรดกระเพาะอาหาร แก้กระหายน้ำค่ะ ข้อควรระวังค่ะ เนื่องจากในแตงกวามีสารยูริกสูง จึงไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคเกาต์ ซึ่งจำเป็นต้องควบคุมปริมาณการได้รับสารยูริกนี้ค่ะ
ติดตามเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แบ่งปันข้อมูลกดแชร์ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามผลงาน